ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นป.3 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็เจอกันเช่นเคยนะคะ กับคุณครูกวางนะคะ เดี๋ยวนักเรียนนะคะ มาดูเกี่ยวกับการเปรียบเทียบเวลานะคะ แต่การเปรียบเทียบวันนี้นะคะ จะเป็นลักษณะโจทย์อีกแบบหนึ่งนะคะให้นักเรียนเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับนะคะ ทีนี้มาดูข้อที่1นะคะ1ชั่วโมง30นาทีนะคะ กับ90นาทีจากที่เราทราบใช่ไหมคะจากที่เราทราบก็คือ1ชั่วโมง มีกี่นาทีคะ1ชั่วโมงเท่ากับ60นาทีนั่นเองนะคะ อันนี้ครูกวางได้สอนตั้งแต่ไปจากคาบก่อนหน้านี้นะคะ ที่นักเรียนต้องจำนะคะ1ชั่วโมง60นาทีนะคะ ทีนี้การเปรียบเทียบเวลานะคะ นักเรียนสามารถนะคะ สามารถทำชั่วโมงให้เป็นนาทีทั้งหมดก่อน หรือจะทำ นาทีให้เป็นชั่วโมงทั้งหมดก่อนนะคะ แล้วค่อยเปรียบเทียบกันดูข้อที่1นะคะ1ชั่วโมง30นาที เดี๋ยวครูกวางจะทำให้เป็นนาทีทั้งหมดเลยนะคะ1ชั่วโมงมี60นาทีใช่ไหมคะ60นาที แล้วก็ตรงนี้ก็คือ30นาทีบวกกับ30ก็จะมีค่าเท่ากับ90นาทีใช่ไหมคะ ต้องการเปรียบเทียบแสดงว่าตรงนี้มีค่าเท่ากับ90นาทีใช่ไหมคะที่เราเปรียบเทียบ ทีนี้90นาทีกับ90นาทีก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากันนั่นเองนะคะ เท่ากับแล้วก็เติมเท่ากับใช่ไหมคะ เราจะต้องแปลงนะคะต้องแปลงเป็น หน่วยเป็นชั่วโมงทั้งหมดก่อน หรือหน่วยเป็นนาทีทั้งหมดก่อนนะคะ ลักษณะโจทย์แบบนี้นะคะ มาดูข้อที่2นะคะ100นาทีนะคะ100นาที กับ1ชั่วโมงเราทราบ1ชั่วโมงเท่ากับ60นาทีนะคะ เราก็ดูนาทีกับ100นาที ตรงนี้จะเติมเครื่องหมายจะเติมคำว่าอะไรคะ มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับคะ100นาทีกับ60นาทีเท่าไหร่คะ เติมคำว่ามากกว่านั่นเองนะคะ ดูข้อที่3นะคะดูข้อที่3 180นาทีกับ3ชั่วโมง3ชั่วโมงมีกี่นาทีตรงนี้มีกี่นาทีนักเรียนจะทำ180นาทีนะคะ ให้เป็นชั่วโมง หรือจะทำชั่วโมงให้เป็นนาทีก็ได้นะคะทีนี้ คุณครูจะทำอะไรดีจากเป็นชั่วโมงบ้าง180นาทีจากที่เราทราบว่า60นาทีเท่ากับ1ชั่วโมงใช่ไหมคะ60นาทีเท่ากับ1ชั่วโมง ถ้า2ชั่วโมงก็120ใช่ไหมคะถ้า3ชั่วโมงก็180แสดงว่าตรงนี้ก็คือ3ชั่วโมงนั่นเองนะคะ3ชั่วโมงตรงนี้3ชั่วโมงตรงนี้ก็3ชั่วโมงเป็นไงคะ มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ เท่ากับนั่นเอง นะคะ ทีนี้ครูกวางฝากทำนะคะแบบฝึกหัดตั้งแต่ข้อ4จนถึงข้อ10นะคะหน้า81นะคะหน้า81ที่เหลือ ด้วยนะคะหน้า81ที่เหลือด้วยนะคะ ทีนี้10คะแนนนะคะทีนี้เปิดหน้า ถัดไปนะคะเปิดหน้าถัดไปหน้า 82 นะคะ ดูตัวอย่างหน้า 82 นะคะ ให้เติมคำว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับด้วยนะคะ เช่นกันนะคะ แต่เป็นลักษณะโจทย์ของกิจกรรมของต้นกล้านะคะ กิจกรรมของต้นกล้ามีอะไรบ้าง เล่นฟุตบอล รดน้ำต้นไม้ ช่วยพ่อให้อาหารไก่ ช่วยแม่ถูบ้าน ทำการบ้านนะคะ แล้วก็ดูระยะเวลานะคะ แล้วเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบดูว่า มากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับนะคะมาดูตัวอย่างข้อที่ 1 กันเลย เวลาที่ใช้ในการทำการบ้านกี่เท่าไหร่คะ ใช้เวลาเท่าไหร่ ทำการบ้านก็คือ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง กี่นาที15 นาทีใช่ไหมคะ 2 ชั่วโมง 15 นาที เวลาที่ใช้รดน้ำต้นไม้ก็ไปดูว่ารดน้ำต้นไม้เท่าไหร่คะ85 นาทีนะคะ 85 นาที ตรงนี้ 2 ชั่วโมง 15 นาทีกับ 85 นาทีนะคะเดี๋ยวครูกวางจะแปลงเป็นนาทีแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราทราบว่า 2 ชั่วโมงมี 60 นาทีใช่ไหมคะ 60 นาที60 นาที รวมกับอีก 15 นาทีเป็นเท่าไหร่คะ75 นาทีนั่นเองนะคะ ตรงนี้ 75 นาทีกับ 85 นาทีเติมคำว่าอะไรคะ มากกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับคะ น้อยกว่านั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูข้อที่ 2 ค่ะ เวลาที่ใช้เล่นฟุตบอล เล่นฟุตบอลเท่าไหร่คะ1 ชั่วโมงนะคะ 1 ชั่วโมงกี่นาที 25 นาทีนะคะ เวลาที่ช่วยแม่ถูบ้านเท่าไหร่คะ97 นาทีนะคะ 97 นาที ทีนี้มาดู1 ชั่วโมงก็คือ 60 ใช่ไหมคะ 60 นาที ใช่ไหมคะ แล้วก็รวมกับอีก 25 นาทีเป็นเท่าไหร่คะ85 นาทีนะคะ 85 นาที แสดงว่าตรงนี้ 85 นาทีกับ 97 นาทีนะคะ เติมคำว่าอะไรคะ น้อยกว่านั่นเอง ยากไหมคะแบบนี้ ดูตารางนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบกันนะคะ นักเรียนสามารถทำเป็นชั่วโมงเป็นนาที หรือนาทีเป็นชั่วโมง คล้ายกับหน้าเมื่อกี้เลย แต่ตอนนี้จะเป็นสถานการณ์มาให้นะคะ เป็นกิจกรรมของต้นกล้านะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ ให้นักเรียน ทำเองนะคะทำเองนะคะหน้า อีกที่เหลือทำเองนะคะทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ หน้า 81 กับหน้า 82 แค่ 2 หน้านะคะ ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ